เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall 4 Impact เมืองทองธานี
เรามาอยู่ที่ 5 มอเตอร์ไซค์คลาสสิกมิดเดิลเวทของเหล่า sport bike และสปอร์ตเปลือยที่ไม่ควรพลาด Triumph Daytona 660 Kawasaki Ninja ZX 6R Honda CBR 650R Yamaha MT-07 และ Honda Hornet 500